สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูสามเสือสามสหายสามทมน นี่เป็นหนุ่มซามูไรนะครับ ตัวท็อปทั้งสามเลย เออ <laughs> งาน ลอกพี่น้องครับลอก ลอกอ่างตรงนี้ อ่าสองหนึ่งศูนย์ครับนี่ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ แล้วก็รุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ กันครับ สองร้อยรุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ อยู่ฝั่งโน้น อ่าร้อยสามรุ่นสิบ นี่เป็น komatsu ครับหนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อ้าว <laughs> หนีไปแล้วครับ โอ้ ตอนแรกก็อยู่ด้วยกันอยู่ เอาลงไปแล้วครับ ต่างคนต่างลุยงานกัน ตามไปดูพี่น้องตามไปดู โอ้ ไม่ได้ใส่บูทมามันเอ้า ห้วย เฮ้ย <laughs> เอา ไปแล้วน้องไปแล้วลงน้ำน้องลงน้ำบ่ยานเลยครับ ว้า ใจครับใจใจ ไม่ไม่แทงเลยนะไม่แทงเลยนะ ฝั่งนู้นรุ่น แปด เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ ตัวท็อปนะครับ แล้วก็สองหนึ่งศูนย์เอา <laughs> โอ้ อือ จะทำยังไงเอ่ย ไม่สนใจครับ เดินลุยลงไปเลย สองหนึ่งศูนย์ก็จะน้ำหนักเยอะกว่านะครับ ปุงกีใหญ่กว่า เป็นรุ่น สิบ เครื่องยนต์พลังมาเยอะนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> โอ้ยโอ้ย จะทำไงเอ่ยบักลุยบักลุย บักลุยมักจก อ่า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 ให้ระวังครับนะ โอ้ <laughs> ไฟนอนไรอ๋อสลับกันครับเดินสลับกัน เดี๋ยว โอ้ สลับกัน สลับงานโยนครับ อ๋อ อือตรงนี้ลึกนะครับ เฮ้ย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  ให้ระวังให้ระวังหน่อย ไม่ผมหลักกลัว นี่ เอ็ม โอ รุ่นแปดอ่ะสองหนึ่งศูนย์เดินไปฝั่งนู้นครับสลับกันสลับกันทำงาน บักลุยมักจกเป็นญาติกับบักลามักจก บักลานี่อยู่ร้อยเอ็ดครับ นี่ตัวท็อป โอ้หมื่นกว่าชั่วโมงแล้ว เสร็จงวดแล้วครับคันนี้ อุ้ย อุ้ย <laughs> นี่ครับตรงนี้น้ำลึกนะพี่น้อง แกไม่สนใจเลยเดินลุยเลยครับนะ ส่วนสองหนึ่งศูนย์อยู่นู่นครับ ขึ้นไปละ โอ้โหถึงเอวแล้วเนี่ย อ่ะขึ้นครับขึ้น อียะ โชว์สเต็ปอีก <laughs> เดี๋ยว โอ้เอาไม้ออกก่อนครับ ทีมงานแก้วสง่าจัดให้ครับมีแต่ ใช้แต่สาวก komatsu ครับนะของแท้เลย บักลุยนี่ฝีมือครับฝีมือ ขุดโคกหนองนาในขั้นเทพเหมือนกันครับ เอา ไฟนอนไรนี่แรงครับ อือ ไหวบ่เอา ไหวไหมโอ้สบายมากครับตรงนี้ทรายน้องทรายทรายสวยมากครับนี่ โอ้ ต้องทำ slope ดีๆเดี๋ยว <laughs> โชว์เลยนะโชว์เลยนะ ไม่ยอมที่จะกดครับไม่ยอมกดครับนี่ ไม่ยอมกดครับ <laughs> เดินขึ้นดื้อๆเลยครับบักลุย ยกให้ครับยกให้ ยกนิ้วให้เลย อ่ะมารวมกันแล้วครับ สามเสือสามสหายสามทมน ร้อยสามรุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ ขับโดยน้องบูมครับนี่บักลามักจก โอ้บักลุยมักจกพี่น้องโทษที แล้วก็เสียบอลขับสองหนึ่งศูนย์อ่ะ เอ๊ะรู้สึกว่าสวดทรงองเอวเนี่ยสองหนึ่งศูนย์จะยาวกว่านะ ยาวกว่ารุ่นแปด เออหลบเขาหน่อย ฝนตกก็จะแฉะนะครับแฉะ อ่ะ อือ นี่ช่วงล่างนี่เซ็ตมาใหม่แล้วครับรอบหนึ่ง สามเสือ หนุ่มซามูไรครับ โอ้ สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck แปด เอ็ม ศูนย์ นะครับ สองร้อย รุ่น แปด เอ็ม ศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่งศูนย์ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ พลังมาตัวนี้นี่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับเมื่อกี้หนึ่งคิวนี่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ หนึ่งร้อยสาม นี่ เก้าสิบสี่ พลังมา เออ ต้องหลบหน่อย อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ